ขอสัมภาษณ์ก่อนโอ้ พี่สวัสดีค่ะ มา มา มาแต่ฝั่งไทยใช่ไหมคะ ขอ ขออนุญาตถ่าย ถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้ป้าดพี่น้องอ่า นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวลาวป้าดดีใจขนาดพี่น้อง โอ้ เป็น อ่า เดี๋ยว น้องต่ายขอ ขออนุญาตสัมภาษณ์
ครับ
พี่ อ่า เป็นรู้สึกยังไงมาเที่ยวมาเที่ยวลาว
ครับ ก็อยากมาเที่ยวครับอากาศดีครับ
อ๋อ อากาศดี
มีที่ท่องเที่ยวเยอะครับ
เหรอ แล้วมากี่วันแล้วคะ
เพิ่งมาวันแรกครับ
โอ้ มาวันแรก
ครับ
เดี๋ยวน้องต่ายจะแนะนำอ่าสถานที่ท่องเที่ยวไปตาดเยืองรู้จักไหม
ครับ
ตาดเยืองกับตาดพาน
ครับ
จะไปจะไปไหม
จะไปอยู่ครับเจอ
โอ้พี่จะไปวันไหนไปไปด้วยกันได้ไหม
ไปเราไปเราเราไปตัดฟันพรุ่งนี้
แต่ อ๋อพรุ่งนี้
ครับ
เออพรุ่งนี้น้องต่ายไม่บ้าง <laughs> เดี๋ยวจะพาเที่ยวว่าจะพาเที่ยว
จะไปพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็มะรืนอีกวันหนึ่งจะไปไหนนะจะไปไหน
จะไปไหน
จะไปจะไปตาดหลาย ๆ ตาดนี่แหละครับ
โอ
จะไปเล่น
้
zipline แล้วก็ไปไปหลายตาดอยู่
โอ้
แต่แต่จำไม่ได้ไม่หมด
โอ้อยากชวนไปเที่ยวไปไปเล่นบ้าน อยากอยากชวนไปเที่ยวบ้านมีเอาเอาเต็นท์เอาอะไรมาไหม
ขอไลน์ได้เล่นอะไรไหมไลน์หรือเฟซบุ๊กอะไรไหมไหม
มีมี มีมี
เฟซบุ๊ก
สวัสดีค่ะ มีมีน้องต่ายมี อุ้ย จะชวนไปเล่นบ้านไปพักที่บ้านน้องต่ายได้ไหมเดี๋ยว
ไปเที่ยวได้ครับจริง
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไร
ๆพี่มากันอีกหลายคันนะ มีรถยนต์ด้วย
เนาะไปไปเลยไปหมดเลยไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่ากินข้าวเหนียวได้ไหม
เอาที่นี่
<laughs> กินข้าวเหนียวได้ไหมมีเต็นท์มีเต็นท์ไหม
ครับ ไม่ได้มีเต็นท์ครับมา
ไม่มีเต็นท์งั้นงั้นนอนนา นอนนาโอเคไหม
ได้ไม่มีปัญหานอนได้
ถ้าพี่พี่จะมาจะมากี่วัน ถ้าถ้าพี่จะมากี่วันน้องต่ายน้องต่ายจะกลับไปเตรียมตัว
จะ
รอแล้วก็
มาวันนี้ยี่สิบยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ประมาณประมาณกี่วัน
ยี่สิบห้าเรา
จะพาไปเที่ยวทุ่งนาอะไรสวยๆ
เรากลับ เรากลับยี่สิบหกเช้าเนาะ
ปากเซจะไปปากเซหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีแผนมีแผนหลวมๆ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเที่ยว
ก็คือไม่ได้วางแผนเยอะครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าน้องต่ายก็เคยไปเที่ยวละเที่ยวไทย
อ๋อ
ก็เอฟคนไทยก็ดีใจดีก็เลยอยากตอบแทนจะพาจะพาไปเที่ยว
ครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่อย่างนี้ได้ไหมพี่ขอ contact ไว้เป็นอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยว
ได้ได้ได้ไม่ ได้ได้
เดี๋ยวพี่จะเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปที่ปากซองเพื่อไปหาที่พักก่อนเดี๋ยวจะมืดแล้วก็เดี๋ยวติดต่อน้องไป
อ๋อโอเคโอเค จ้าจ้าจ้าแต่ว่านี่ให้อ่า ให้พี่ชายเอารถมารับเอาเอารถเอาเอามอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันแต่ว่ารถพัง <laughs> รถพัง
อ๋อ
โอ้โห
มี contact อะไรได้บ้างล่ะครับเบอร์โทรไหมพี่มีพี่พี่มีมีซิมลาวอยู่
เอามา ได้ได้ มีมีเบอร์โทรน้องต่ายมีไลน์มีมีไลน์แล้วก็มีเฟซบุ๊ก
อ๋อไลน์ก็ได้ครับไลน์
โอ้พี่น้องดีใจขนาดป๊าดโอ้โห นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวลาวเด้อป๊าดพี่น้องน้องต่ายดีใจแห้งเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาอ้ายเพิ่นไปเด่นอยู่หน้าคันเพิ่นสิไปไปวะเนี่ย
ได้
ไปไป ไปเลยโอ้อันนี้พี่มีช่อง YouTube ไหม
โอ้โหไม่ไม่มีอะไม่ได้ทำมาเที่ยวเฉย
ไม่มี อ๋อหรือว่ามีช่อง YouTube มาอะไร เดี๋ยวจะโปรโมทเลย
ๆอ๋อไม่ได้มี ไม่แต่มีใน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 เพื่อนในแก๊งที่มาด้วยกันก็มีทำ
อ๋อ มีเหรองั้นน้องต่ายขออนุญาตฝากช่องด้วยนะ
ครับ ได้ครับ
น้องต่ายสาวลาว
ครับ
YouTube น้องต่ายสาวลาว
เป็นภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ไม่
เป็น
ภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
ใช่
เดี๋ยวพี่ขอถามหน่อย
ถ่ายเกี่ยวกับบรรยากาศนี่แหละ พี่รีบไหม อันนี้พี่รีบไหม
อะไรนะ
รีบไหมรีบไหม น้องต่ายสัมภาษณ์รีบเปล่า
ก็
ถ้ารีบก็
มันมีมีเวลาอยู่ครับนิดหน่อยแต่พอดีพอดีมันแยกกับเพื่อนไงเพื่อนเขาเลยไปแล้ว
โอเคโอเค โอ้
แต่เหลืออีกไม่ไกลใช่ไหมที่จะถึงปากซอง
โอ้ดีใจมากเลย ฮะ
ปากซองเหลือไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไม่ไกลไม่ไกล ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อขอละเอาไลน์ contact ไลน์น้องไว้
โอเค โอเคได้ได้โอ้ เติมเติมน้ำมัน เติมน้ำมันฮะอะเติมน้ำมันเยอะไหม ไปไปไปทัวร์เนี่ย
ก็ได้ไปหลายบาทอยู่อะครับ
โอเค เที่ยวให้สนุกนะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยววันหน้าเจอกัน
ครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ ดีใจมากเลย นี่บ๊ายบาย น่ารักเนาะทุกคนอ้าวนี่น้องพี่น้องป้าดน้องตายดีใจขนาดเลย เดี๋ยวมีโอกาสเนาะพี่น้อง โดดแปลงโดดแดวสิผ้าอ่า พี่ๆเพิ่นไปเที่ยว แต่ว่าบ่ฮู้ว่า อ่าสิได้ไปจักบ่รถกับแปลงว่าท่านแนวเนี่ยก็เป็นรถอ้ายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ค่าเบียกหลายรถน้องตายเพิ่นว่าประมาณอีกสามวันพี่ๆเพิ่นน่าจะเมื่อ โอ้ยอยากให้มันแล้วไวๆเด้เบิ่งสิโทรไปเด้งเขาแปลงรถก่อนพี่น้องสิพาเพิ่นเดาะโดดนะนี่ ถือว่าดีใจได้พี่น้อง เห็นเพิ่นมาเที่ยวบ้านเที่ยวเมืองเออเออดีจอดจอดสิชวนเอาไปด้วยเออแม่นแม่นแม่นจอดจอดสิชวนเอาไปนำพี่
บ่แม่นบ่แม่นพวกเก่าบ่
พี่คะวันนี้ <laughs> จอดจอดดีเดจอด
เย้
ไปเที่ยว
เที่ยวอะไรกัน
ปังพี่ ไปไปไปวันไหนก่อน
อะไรมา
เดี๋ยวจะพาไปส้มวิวก่อนไหม ไปส้มวิวก่อนไหม เนี่ย
บ้านน้องเหรอ
ใช่ใช่แถวนี้เนี่ยไม่จะพาไปชมวิวสวยๆ ไป
อ๋อ
ไปด้วยกันไหม
พอดีเดี๋ยวเพื่อนพี่ไปรอที่โรงแรมตรงเนี้ยครับใกล้ๆเนี่ย
อ๋อโรงแรม แนะนำแนะนำให้พี่เขาหน่อยโรงแรมกลัว ไม่ต้องเอาราคาแพงนะ <laughs> ไม่ไม่
ไม่เขาเมื่อกี้เขาปักหมุดมาให้จะอยู่เนี่ยอันนี้แล้วมั้ง
ราคาเท่าไหร่ คืนเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะปา
แสนแปดกับสองแสนสาม
อ๋อโอเคไม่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 แพงเป็นเงินบาทก็ไม่แพงเท่าไหร่โอเคโอเค
ครับ พอดีเพื่อนมารอแล้ว
แสนแปดเป็นเงินบาทเป็นเงินบาทประมาณเอ่อสองร้อยกว่า
อ๋อครับครับ
ค่ะ
พอดีเพื่อนเพื่อนเขามาถึงแล้วมารอแล้ว
โอเคถ้า ถ้าคืนถ้าคืนละพันสองพันไม่ต้องไปนอนนะ
ขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมาก
โอเคไป เดี๋ยว โอเค ถ้าพี่ว่าอะใช้ไก่บ่อบอนไปชมวิว โอเคไปไปว่าจะพาไปชมวิวเนี่ย ตรงหน้าเนี่ย โอเคไปเลย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
มาเดี๋ยวมื้อนี้เบาดีเนาะพี่น้องสิพาไปชมวิว
โอ้
บ่พูดกับเบาดีมาซื้อพูด
ถ้ามันก็สิยากแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง
เออเออมาหาเอาน้องใต้พี่น้องมื้อนี้ก็ดีนะครับ พี่น้องถามนักท่องเที่ยวไทยว่าเพิ่นมาเที่ยวประเทศลาวเป็นจั่งใดบรรยากาศหรือว่าการไปการมา
อ๋อ นี่เด้บ้านผัก
สนุกครับพี่น้องสนุกดี
บ่แล้วมัน
นี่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 
มาเที่ยวลาวบรรยากาศดีพี่น้องเนาะ
ใกล้ๆกับชุมชมวิวเด้เขาชมวิวเลยเขาพัก
เออเออเออโอเคโอเค
ครับพี่น้อง
อยู่นี่แหละประมาณว่า
เออเออราคาก็บ่แพงปานใดหักแต่ว่าโรงแรมน่าจะอันนี้อยู่
เขาไป
ช่วงนี้ก็
อาศัยว่ามันอยู่ไกลเขาแล้วเขา
เออเป็นช่วงฮอด
อืมอืม
ไปเป็นไปเที่ยวไง
สิฮอดยามแล้งพี่น้องก็เลยว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามา
โอ้
เข้ามาชมวิวหลาย
เออพี่น้อง
หลายเด้อแหละนี่โรงแรมพี่น้องบ่
มีสวนเขาแล้วบ่
เพิ่นพักนี่
โอ้ โอ้ต่าง
น้องใต้
ทางก็มาก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะ
อยากแนะนำสถานที่โรงแรม
เขาไปบ้านนั่นเด้
หึ
บ่อน
ไปบ้านวายบ่
ให้เพิ่นไปเที่ยวก็เลยว่า
น้องตายอยากทะทะอยากแนะนำให้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อ่า อยากตอบแทนบุญคุณคนไทยนะก็คือน้องตายไปเพิ่นก็อ่าช่วยเหลือหลายแบบว่าเพิ่นแนะนำนะน้องตายก็อยากตอบแทนอยากพาเพิ่นไปคืนเนาะถึงสิบ่มีคำบ่มีเงินบ่มีคำพาไปแต่ก็อยากแนะนำอ๋อนี่บ่บ่นี่บ่นี่บ่
จักว่าตึกห้างบ่จักแม่นบ่ตัวมันเข้ามามันเป็นความประเภทแม่นบ่
คาเฟ่เห็นบ่
เออเออ
เออ
เป็นจิบซีจิบซีไปนี่นะ
โอ้จักว่า บ่อนพวกวัดต่างๆ
เออ
ตามครัวไปนี่
มาบ่จัก
เออเออแม่นแม่นแม่น
เขาก็มีปืนใหญ่อยู่
อ๋อคาเฟ่
ปืนลากจูง
เออโอ้ขอยย้านมันดัน
ปืนใหญ่ลากจูง
เพราะว่าส่วนหลายเป็นของต่างชาติจังซี่นะ
อืม
อันนี้เขามีไกด์นำเที่ยวเขาเขาพาไปเด้
อืมอืม
เพราะว่ามาอะไรเขาติดต่อหาพวกนั้นกับพวกนี้เขาพักโรงแรมอยู่นี่แหละเขาพาไปเบิดหมดเลย้
โอ
คือว่ายามมื้อแลงมาเขาก็มาพักอยู่นี่คือ
บ่ใช้ทางเขาเซตะปุง
นี่แหละ
โอ้
ขามครัวไปมันไปเลยไปเลย
นี่เนาะพี่น้อง
จักว่าทางไปบ้านของปลายว่าจากเสียตะปุงโอ้กว่าตัวนี้จื้ออยู่โอ้โอ้นี่แหละนี่แหละ
เออ คือ คือตัวเดียวนั่นแหละ
เป็นทางนี่แหละเป็นงงๆเว้ยขับรถเว้ย
เออสิบยังเข้าเมืองเข้าตลาดประกอบเมืองอะไรเหรอ
จะพา จะพาไปชมวิวสวยๆ <laughs> มันจักสวยบ่สวยบ่เคยไปเบาเลยอยากพาไปแห้งอะนะพี่เนาะ
หลังจาก
นี่เนาะบรรยากาศ
เอ่อถามนักท่องเที่ยวไทยแล้วพี่น้องเนาะน้องใต้ก็สิกับอ้ายพูดเนาะสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าจะมีหยังแหน่เพิ่นพาไปมื้อนี้
นี่นี่บ่นี่บ่ เออ
โอ้ นี่เรา
ข้อยเคยมาแล้วบ่นี่
ไปมาแล้วบ่
เคยมาแล้ว
เย็บฉีกเลยเปิดก็เปิดได้ดนคือ
บ่นี่เนาะพี่น้องอุ้ยขี่เรือบ่หันแม่นบ่แนวเขาขี่
เคยได้ขี่เถื่อมันจะมาหลอกซื่อๆ
อ๋อนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศ โอ้ต้องไปดุมพุ่นบ่โอ
มันก็ย่าง้ไปหมดเลย
จอดรถไว้บ่
เนาะพี่น้องไป
ไปไปลงไป
เอามันครบมานี่
ที่มันจะคำเลย
บ่ข้าวเบียร์บ่เลย
แต่ยังคำ
บ่อย่ามาข้าวเบียร์จังว่า
เมื่อไปหากินเขาวนอนเท่านั้น
ไปดิจะบ่ไปบ่
เออลงก็สิเมียนรถนี่
จอดรถไว้เด้อเนาะ
นี่เนาะ
เอาไป
โอ้ ปากซองแดนนาวหามหามทำปลาพาเฟินปรับหนึ่งด้านกิจนี่พี่น้องไพ่ว่าว่าบ่มีอันนี้ นี่เพิ่นหามก็ระเบียบต้องหาม หามทำหามทำปลาฝ่าฝืนปรับไหมหนึ่งล้านกีบครั้งเขตสงวนสองร้อยเมตร นี่เนาะโอ้พี่น้องเอาสิพาเพิ่นมานี่เพิ่นน่าจะเมื่อยเนาะเพิ่นอยากพักผ่อนน่าจะอยากพักผ่อนเดี๋ยวมื้อหน้าสิส่วน อ่าเพิ่นไปอาแต่ว่ามันก็ไกลเห็นแหน่เพื่อสิฮอดบ้านเฮาเนาะคันเพิ่นสิไปเนาะว่าน้องตายก็มาไกลคือกันเด้อพี่น้องไปไปไปกินน้ำกาแฟไปให้บักเอิกเดียงนี่นะโอ้ my god โอ้ my god ไปนี่นะพี่น้องอ่ายมาลัดเอา
เป็นงานอยู่ให้เสียงฟังไหม
ฮู้ฮู้ฮู้โอ้ อันนี้คือน้ำตกนะพี่น้องก็เคลื่อนบ่ เคลื่อนเคลื่อนกับมาบ่ จะมาจากเทื่อน่ะนี่
ว่าสองเถื่อ
โอ้ค่ะขนาดนี้เนาะฮะโอ้ เอาถ่ายให้ได้ยายมันอ้วน
เอาเพีย
โอ้หนาวขนาดเนาะไปไปนั่งกินนั่งไปไปไปหานั่งกินกันโอ้บรรยากาศดีอันนี้พี่น้องเอ้ยเออโอ้จะได้เปล่าเออคุยซื้อจะได้เบิกบานอยู่บ่
มามา
ไปยังไม่ไงฮะ
มาไม่ไงเนี่ย
บอสิต้องไปกินน้ำต้องไปหากินกาแฟ กาแฟกินบ่ไรปลาหมึกแผ่ปลาหมึก <laughs> นี่นะพี่น้องฮู้ฮู้อันนี้เป็นคา